บางคนก็ต่อว่าผมอย่างจริงจังเลยนะครับ ถึงกับบอกว่าหลงเป็น FC หลงเคารพศรัทธา แต่ผมนี่มีหัวใจเขมร ดันไปบอกวิธีแก้แก๊สน้ำตา คนเหมือนกันนะครับมาเนี่ยนะเขาโดนแก๊สน้ำตาไปเขาอยากจะหายเร็วๆก็ นั่นนะอย่ามาน้อยใจเลยว่าผมไปบอก วิธีการแก้แก๊สน้ำตาให้เขมรรับรู้นะครับ วันที่
ฟ้าบันดาลเมื่อลูกได้ผ่านมาทุ่งเขาหล
18-19 ตุลาคมนะครับ วัดดอนเกลือ วัดดอนเกลือตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วง ความทุกข์ล้นสวงชีวิตลูกแก่ทางแก่
อันนี้มี ทางวัดจัดสร้าง
บ่มี
พระอุปคุตนะครับพระอุปคุตนะครับ
มองเห็นแต่ไกล
รุ่นขุนดงมหาปราบนะฮะ
อลามสดใสยอดพระเจดีย์
เด็ดเนี่ยนะครับเนี่ย พระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับ
พระธาตุชื่อ84,000วัดดอนเกลือนี้ที่ลูกมุ่งมา
หน้าตักนี่ 10 กว่านิ้วนะครับหน้าตัก10 กว่านิ้วเป็นทองเหลืองโบราณนะครับเนี่ย
ที่หลังกับ พระผู้เฒ่า
นะฮะ บุญกฐินด้วยก็
รับสาธุชน
ร่วมบูชาเท่าไหร่
หวังท่านช่วยดล
5,999 บาทนะครับ ต้องประสานไปทางวัดเลยนะครับจัดสร้างแค่
ผ่านพ้นเรื่องหลายที่คลาย
999 องค์นะครับ
ปัญหา หลวงพ่อสายทองสุงพ่อพี่น้องไม่รู้จักเหนื่อยล้า
999 องค์นะครับ เอาเงินไปเข้ากองกฐินไอ้ กองกฐินเนี่ยนะครับเป็นกฐินสามัคคีนะครับ
อยากให้จนเปี่ยมล้นเมตตา
มีคนจองไป100 กว่าองค์แล้วที่แก้ก็ต้องอย่างนั้นครับเวลาโดนแก๊สน้ำตามามันเป็นสารที่เขาสกัดมา วิธีแก้ต้องใช้ธรรมชาติบำบัด นะครับใช้ร้อน ใช้ร้อนแก้ร้อนนะครับใช้ร้อนแก้ร้อน วัตถุดิบที่หาง่ายๆคือพริกไทยเนี่ย พริกไทยเนี่ยนะครับใส่และขยี้ไปที่ดวงตาทั้งสองข้างที่โดนแก๊สน้ำตาเลยนะครับ อีกอันหนึ่งมันอาจจะต้องใช้หน่อยใช้สารส้ม สารส้มผสมพริกป่นที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยครับผสมคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ป้ายที่ดวงตาทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะแก้แก๊สน้ำตาได้นะครับ